มีคนบอกว่าทำอะไรก็ไม่สำเร็จ จะเอาอะไรมาเป็นแรงผลักดันดีคะ เอออย่าทำอะไรหลายอย่างพร้อมกันค่ะ ค่อยๆทำทีละอย่าง และถ้าทำแล้วไม่สำเร็จก็เปลี่ยนเป้าหมายใหม่ นะคะทำให้เป้าหมายมันเล็กลง ขยับเป้าหมายให้มันเล็กลง แล้วก็ค่อยๆทำทีละนิดทีละอย่างนะคะ อย่า อย่าอันนี้ อย่าอะไรอ่ะ จะพูดว่าไงดี อย่าไปตั้งเป้าหมายที่มันบางทีเป้าหมายที่ทำไม่สำเร็จเพราะว่าบางทีเป้าหมายกับความพยายามเรามันไม่ได้ balance กัน จะตั้งเป้าหมายอะไรเราก็ต้องดู ดู ศักยภาพของตัวเราก่อนว่า ไอ้เป้าหมายที่เราตั้ง กับ ต้นทุนที่เรามีมัน balance กันหรือเปล่า เข้าใจไหม เข้าใจไหม บางคนทำอะไรก็ไม่สำเร็จไม่สำเร็จสิคุณไปตั้งเป้าซะใหญ่ไปหมดอะ ตั้งเป้าหมายในชีวิตอะใหญ่ไปหมดอันนู้นอันนี้อันนู้นอันนี้อันนั้น มนุษย์แต่มันเป็นแค่ คนธรรมดาคนนึงใช่ไหม เรามันเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง ไม่ใช่เป็นยอดมนุษย์ไม่ใช่เป็นอุลตร้าแมน ไม่ใช่เป็นสไปเดอร์แมน ไม่ใช่แบ็คแมน ใช่ไหมเราไม่ได้มีพลังวิเศษนี่ เราไม่ใช่ทศกัณฐ์จะได้มีหลายหน้าหลายมือ ใช่ปะล่ะ คุณก็ต้องลดเป้าหมายลง คุณก็ต้องลดเป้าหมายลง แล้วก็ประเมินตัวเองทำอะไรก็ประเมินตัวเอง บางทีไม่ต้องไปสนใจเป้าหมายเลยก็ได้ทำอะไรอ่ะ สนุกกับสิ่งที่ทำไปแล้วเดี๋ยวความสำเร็จมันเกิดขึ้นเอง ดิฉันไม่ตั้งเป้าหมายนะทุกคนเนี่ยทุกวันนี้ทำไมฉันรู้สึกมีความสุขมากเพราะว่าดิฉันเป็นคนไม่ตั้งเป้าหมาย เข้าใจไหม ไม่ตั้งเป้าหมายคือไม่เคยคิดนะว่าอ่ะสึกมาแล้วสึกออกมาแล้วต้องหาเงินให้ได้เท่าไหร่ ต้องมีอันนู้นนี้ถึงเวลามันมาเอง เราแค่สนุกกับงานที่ทำได้ลองเรียนรู้แล้วทำอยู่ดีๆมันก็ทำได้เองทุกคน มันสนุกกับงานที่ทำแล้วความสำเร็จมันจะเป็นผลจากความสนุกจากประสบการณ์จากการเรียนรู้จากสิ่งที่เราทำเอง บางคนใช้ชีวิตเหนื่อยเหนื่อยโอ้ยเหนื่อยไม่รู้จะเหนื่อยยังไง แล้วบางทีแล้วก็เหนื่อยแล้วก็ไม่ให้ไม่ไอความเหนื่อยมันก็ไม่ได้นำไปสู่ผลอย่างที่ตั้งใจอย่างเงี้ยบางคนก็ เป็นทุกข์ เข้าใจเปล่า เหมือนดิฉันน่ะเหมือนดิฉันขายของดิฉันก็แค่รู้สึกว่าดิฉันอยากขาย อ่ะสมมติ ขายทุเรียนอย่างเงี้ยก็แค่ลองขาย อยากลองอ่ะออกมาแล้วคิดแค่ว่าเราต้องมีงานทำ เราต้องมีงานทำแต่ถ้าทำงานทำยังไงก็ดูจากต้นทุนที่เรามีว่าเรามีอะไรบ้าง อ่ะแน่นอนเราสึกออกมาเราไม่ได้มีสมบัติพัสถานเลยใช่ไหมบ้านเราก็ไม่ใช่บ้านคนรวยเราไม่มีอะไรเราก็พอมีต้นทุนจากการที่อ่ะสึกออกมาปุ๊บเรามีกระแสใช่ไหมคนจ้างเราไปรีวิวไปนู่นไปนี่ไปนั่นเรามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งเราก็แบ่งเงินมาลงทุนลองลงทุนดูลองผิดลองถูก อ่ะ เราเป็นคนจันทร์มีอะไรอ่ะ ผลไม้ก็มีอาหารทะเลก็มีหน้าผลไม้ก็ขายผลไม้ไป ขายที่ไหนอ่ะมีต้นทุนเป็นอะไรอ่ะ โซเชียลไง เราได้เปรียบตรงที่เรามีโซเชียล เราก็ใช้โซเชียลมันเกิดประโยชน์ดิ แทนที่จะมาแบบ เล่นๆไปวันๆไม่ได้อะไรอ่ะก็เอาโซเชียลมาทำให้มันเป็นประโยชน์เปลี่ยนจาก เอฟ ซี เปลี่ยนจากคนติดตามให้มาเป็นลูกค้าเรา ดิฉันเคยมีสโลแกน เปลี่ยนยอดคนติดตามให้มาเป็นยอดเงินในบัญชี <laughs> สโลแกน แล้วก็ทำได้จริงนะ ก็ทำไปคุณก็ทำไป ประเด็นที่สำคัญคือคุณต้องมองตัวเองให้มันชัดก่อน คนหลายคนทำอะไรไม่สำเร็จเพราะว่ามองตัวเองไม่ชัดว่า ตัวเองถนัดอะไรตัวเองเก่งด้านไหน มองตัวเองไม่ชัดมันก็เบลอไปหมดอ่ะคนอ่ะถ้ามองตัวเองไม่ชัดก็เบลอ คุณก็เบลอคุณมองตัวเองไม่ชัดคุณก็เบลอไปหมด เห็นคนนู้นเขาว่าทำอันนี้ดีเห็นคนนี้เขาว่าทำอันนู้นดีคุณก็ไปทำตามเขา แต่คุณไม่ได้รู้ว่าคุณมีความสามารถที่จะทำแบบเขาหรือเปล่า เบลอเขาเรียกว่าเบลอ มองตัวเองไม่ชัดเลยว่าตัวตัวเราควรจะไปอยู่ตรงจุดไหนยังไง และทำอะไรที่มัน support กับ ต้นทุนที่เรามี ต้องมองตัวเองให้ชัดก่อน คุณต้องคุณต้องกลับไปมองตัวคุณให้ชัดก่อนว่าคุณมีอะไร คุณมีอะไร เออ นั่นแหละต้องรู้จักตัวเองก่อน คุณคิดว่าเป็นเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมันง่ายเหรอมันไม่ได้ง่ายนะ มันต้อง สู้กับอะไรหลายอย่างคนดูถูกคนถากถางขณะที่ฉันสึกมานะสึกออกมาแล้วทำมาหากินสุจริตนะคนยังถากถางดิฉันเลยว่าเป็นเปรียญเก้าเปรียญเก้าสึกออกมาแล้วมาขายน้ำพริกตอนแรกอะใช่ไหม ขายน้ำพริกสึกออกมาแล้วมาขายน้ำพริก ขายปลาเค็มอย่างเงี้ยมันมีคนดูถูกดิฉันว่าดิฉันขายปลาเค็ม <laughs> อืม คนพวกนี้มันไม่เข้าใจชีวิตไง คนพวกนี้มันไม่เข้าใจชีวิต คนพวกนี้มันไม่เข้าใจชีวิตชีวิตมันต้องอยู่กับความจริง อย่ามัวไปกอดเกียรติอยู่บางคนมัวแต่ไปกอดเกียรติ ห่วงเกียรติไงห่วงห่วงห่วงหน้าตาห่วงเกียรติโอ้ยฉันระดับนี้แล้วฉันจะมาทำแบบนี้ไม่ได้หรอกฉันจบสูงฉันมีความรู้สูงบางคนเนี่ยโกรธกอดเกียรติ กอดความรู้กอดฐานะอยู่มันก็ตาย มันของปลอม มันของปลอม ชื่อเสียงเกียรติคุณ มันเป็นของปลอมมันไม่ใช่ของจริง ของจริงคืออะไรของจริงคือตัวเราในของจริง การต้องอยู่ต้องกินต้องใช้คือของจริง มีเกียรติแต่ไม่มีกินเอาไว้ทำไมมีไปทำไมมีเกียรติแต่ไม่มีกิน มีเกียรติใช่มีเกียรติแต่ไม่มีกินมัวแต่กอดเกียรติอยู่บางคนน่ะจมไม่ลง บางคนน่ะจมไม่ลง มัวแต่กอดเกียรติอยู่นั่นแหละ <laughs> กอดเกียรติ กอดอดีต บางคนก็กอดอดีต บางคนก็กอดอดีตติดภาพติดภาพในอดีต ติดภาพในอดีต เคยมีคนนับถือเคยมีคนยกย่อง เคยอยู่สบายอืม ลำบากไม่ได้ ก็กอดก็กอดเกียรติต่อไปค่ะดิฉันไม่กอดด้วยค่ะ ไม่เอา ไม่เอา ชีวิตจริงคือเราตื่นขึ้นมาเราต้องกิน อันนี้คือของจริง ของจริงคืออะไรชีวิตมนุษย์ตื่นมามันต้องอาศัยปัจจัยสี่ อันนี้คือของจริง คุณต้องกินคุณต้องใช้คุณมีค่าใช้จ่ายอันนี้คือของจริงคุณมีครอบครัวที่คุณต้องดูแลอันนี้คือของจริง อันอื่นมันของปลอมทั้งนั้นน่ะ สำหรับดิฉันนะดิฉันรู้สึกว่าอันอื่นมันของปลอมทั้งนั้นน่ะ ของจริงคือเราตื่นขึ้นมาเนี่ยเราต้อง ใช้จ่าย เรามีภาระเรามีคนที่ต้องดูแล เราต้องกินต้องใช้ฉะนั้นหน้าที่ของเราคือ เราต้องทำงานเราต้องหาเงิน ทำงานทำได้หมดเลยทุกงานเลยขอให้มันสุจริต งานอะไรก็ได้มีเกียรติหมดถ้ามันสุจริตแค่นั้นก็พอ ขอแค่มันมีเกียรติสุจริตแค่นั้นพอจบ ไม่ต้องไปคิดเยอะปวดหัวไม่ต้องไปคิดเยอะปวดหัว แค่นี้พอ <laughs> อ่ะจริงปะล่ะ อืม ดิฉันดื่มน้ำเยอะนิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่าดิฉันรู้สึกเจ็บคออ่ะ ดิฉันใช้พลังเยอะมากดิฉันไล่ขายของมาตอนบ่ายอ่ะ รู้สึกเจ็บคอ ยาอมต้องเข้าละ <laughs> มาอยู่ในนี้ได้ไงว่าปลาหมึก ตลกมาก ตลกมาก โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ โอ้ยขอบคุณค่ะ ลีโอไปงานพุค่ะ ลีโอไปงานพุ แฟนไปงานพุค่ะ ไม่มีแล้วหมดละยาอม ไลฟ์ขายของมันมาก ใช่ก็คุ้มอะได้เป็นร้อยออเดอร์ คนก็อุดหนุนเรา คนก็อุดหนุนเราไปสั่งซื้อ เอฟ ซี จากสงขลาค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวสักสามทุ่มไม่แน่นะ ดึกดึกดิฉัน เอ้ย อันนี้มันสามทุ่ม สามทุ่มยี่สิบแปดนาทีละ เดี๋ยวสักสี่ทุ่มดึกดึกก่อนนอนดิฉันอาจจะไลฟ์ขายอีกหน่อย เพราะว่ามันมีปลาที่อยู่ในตู้ เดี๋ยวมาไลฟ์ขาย ให้ทุกคนไปสั่งในบ้านหลังคาสีเขียวๆ เดี๋ยวสักสี่ทุ่มมาละ เดี๋ยวสักสี่ทุ่มไลฟ์ขาย ไลฟ์ขายปลาอีกรอบหนึ่ง